เฮ้ ฉันป้าไฝใหญ่ วันนี้เนี่ยเป็นแม่ครัวของโรงเรียนแห่งนี้แต่ว่าผอ.เนี่ยชอบแกล้งตัดเงินเดือนฉันอยู่เรื่อยวันนี้แหละฉันจะใส่ยาพิษให้นักเรียนทุกคนกินรวมถึงแกด้วยไอ้ผอ.
อื้อฮือ กลิ่นนี้มันอะไรอะ
และนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่ฉันถ่ายให้ทุกคนดูเป็นไง
เฮ้ย
นี่เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะเนี่ย
โอ้โฮ ใช่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ เอาตรง ๆ นะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันได้กลิ่นแล้วฉันจะ <groans> ฉันจะอ้วกอะ
จะอ้วกก็ไม่ไหว
ดูควันเขียวๆนั่นดิฉันคิดว่านะน่าจะเป็นยาฆ่าแมลงไม่ก็ยาหนูอ่ะ
เดี๋ยวพวกนาย ฉันคิดว่าถ้าสมมุติว่า
เฮ้ย พี่กิตตายไปแล้ว
อ้าว
ล้มล้มอ้อย
อ๋อ
ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ
อ้อ
ฉันขอออกไปดีกว่า อ้าวประตู
เฮ้ย
เอ้า
ล็อก
งานตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเราทำได้คือการเปิดโปงป้าไฝใหญ่และจากนั้นถ่ายคลิปวิดีโอไปให้ผอ.ดูถ้าเกิดผอ.รู้แล้วก็จะต้องไล่ป้าออกแน่ๆแล้วพวกเราจะรอดพวกเราจะไม่ตาย
ที่ฉันท้องเสียเพราะเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเค
งั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาผจญภัยกันใน map Roblox ป่วนๆนี้กันดีกว่านี่ก็คือ Escape Evil Lunch Lady Obby วู้
เย้
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเราต้องค่อยๆค่อยๆย่องไปก่อนนะเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยมีเด็กอยากจะมากินอาหารกลางวันเหรอจ้าเข้ามาเลยจ้าพี่กินอยากกินพี่กินเฮ้ย
กิต ออกมา
เฮ้ยตัวนี้เขามีให้กดอะไรด้วยอะ
อันนั้นมีปังตอหรือดาบบาบาเลียน
มีดปลาคือสนิมด้วยไม่น่าล่ะทำไมแบบเวลาเรากินแล้วเนื้อมันมีสีน้ำตาล
โอ้โหนึกว่าคาราเมล
โหไม่ไหวนะ
นี่เด็กๆทุกคนรีบออกไปจากตรงนี้เถอะจ้าเดี๋ยวป้าเนี่ยจะทำอาหารอร่อยอร่อยโดยใส่สูตรลับให้เด็กๆเองนะจ๊ะเฮ้ย นี่ไงสูตรลับที่เขาบอกอ่ะเอาล่ะ
สูตรลับมันเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
ทุกคนค่อยๆค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เอ๊ะไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ยก็จะใส่ยาลงไปเลยแล้วกันกระดึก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 มาแล้ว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 โอ้โห
ซุปอะไรสีอย่างกับเมลเทนดิว
นี่อันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นซุปโอ้โหเขียวมากพวกเรารีบไปกันเถอะ
โหเขียวอีกมากเลย
ปะปะปะ
อ๊บ
พัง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 เข้าไปโอ้จ้ะ
เอ้ย เฮ้ย เอ้ยวู้ฮู้
เย
โอ้โห
้
นี่ไงฉันรู้แล้วว่าทำไมป้าถึงแบบว่าซุปเขียวขนาดนั้นน่ะเพราะว่าป้าใช้ขยะทำนี่เองแล้วนี่มีน่องไก่ใหญ่เบ้อเร่อเลย
น่องอะไร
เอาละ ไหนๆเราก็ลงมาข้างล่างนี้แล้วฉันคิดว่าเราต้องตามหาสูตรของป้าให้ได้ ไปกันเถอะทุกคนฮึบฮึบ
ปะ
ด้วย
ไป
แล้วพวกนายคิดว่าสูตรลับของป้าป้าจะใส่อะไรลงไปบ้างอ่ะฉันคิดว่าน้ำขยะละหนึ่ง
เอา
น้ำขยะแน่นอน
น้ำเนี่ย ที่อยู่ข้างล่างเท้าเราเนี่ย สีเดียวกันเลย
โอ้โห
หืมแล้วเมื่อกี้พี่กิจลงไปตายฉันขอไม่จับตัวพี่กิจเพิ่มนะน่าจะมีเชื้อ
เอาไป มาแล้ว
ไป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 อุ้ยอุ้ย
แต่ที่แน่ๆเนี่ยป้าเวลาเขาทำอาหารนะเขาผมว่าเขาใส่ใจมากเลยนะ
แต่ฉันว่าเขาไม่น่าใส่ใจนะเขาน่าจะใส่ยาพิษ เอาล่ะทุกคนฉันจะเปิดประตูให้ทุกคนเองข้ามไปเลยครับ
ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
แต่ว่าพวกนายคิดเหมือนกันไหมว่าทำไมเนี่ยของในโรงเรียนของเรามาถึงใหญ่เบ้อเร่อเท่อขนาดนั้นอ้อ ตาย
ฉันว่านะนายต้องลองดูตัวป้าป้าตัวใหญ่ขนาดนั้นของก็ไม่น่าจะเล็กนะ
อืม
เว้ย
ไม่รู้เหมือนกันแฮะอะไรจุ๊บแจง
เราเข้ามาดิ
โอ้ รู้สึกว่าจะมีเด็กๆอยู่แถวๆนี้ฉันจะต้องไม่ให้มันเห็นสูตรลับของฉัน โอ้ย ห้ามตกลงไปนะทุกคนห้ามตกลงไปนะ
เฮ้ยตรงนั้นมันมีกล้วยด้วยอ่ะพวกนายเอาไงดี
เอ้ยเราต้องเก็บผลไม้เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ด้วยถ้าเก็บไม่ครบสิบห้าเนี่ยเราจะออกไปไม่ได้งั้นโอเค ไป ฮึบจะได้มาแล้วโอ้นั่นไงเจอแล้วเด็กชายสล็อตแหมไม่ชอบกินอาหารฝีมือป้าแล้วเหรอจ๊ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วป้า ฮึบขึ้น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 เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
พวกนายต้องลงมากดปุ่มด้วยนะ
ฉันกดปุ่มแล้วตอนนี้ฉันกำลังล่อป้าอยู่พวกนายปลอดภัยหรือยังเฮ้ย
ปลอดภัยแล้ว
หนีแล้วหนีเร็วเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
โอ๊ยเออนี่เนี่ยสับหัวซะเลย
พวกนายรอฉันด้วยดิฉันยังไม่รอด
หนี หนีเข้ามาในห้องเย็นเร็ว
เร็วเข้ามา
โอ้ยเมื่อกี้ฉันตาย จุ๊บแจงโอเคไหม
เครื่องเครื่องเครื่อง
ไม่โอเคเลย
เครื่องในหนาวหนาวมากมากมากเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ ฉันเข้าห้องยีแล้วโอ้โห
เออฉันตายเลย
จุ๊บแจงโดนป้าฟันไปแล้วอะ
ก็มันดักฉันอยู่หน้าประตูอะดิ
แล้วไม่ใช่ฟันธรรมดานะฟันเหยิน
อ่ะ
อุ้ยป้าฟันเหยินด้วย
เอา
เอา
เหรอ
เออป้าฟันเหยิน เอาล่ะฉันเจอลูกแพรแล้วตรงนี้หนึ่งอันเขาบอกว่าให้เราเข้าไปในห้องเย็นอะโอ้ห้องเย็นลื่นซะด้วยเอ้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 ยระวังระวังระวัง
เฮ้ยพวกนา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 ย
ว่าไงพี่โม
ทางนี้ช่องอากาศเข้าได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงเหรออาจมีความลับอะไรอยู่ในช่องอากาศด้วยก็ได้นะ
จริงจริงจริง
เฮ้ยเขาได้เหรอ
เราไปทางไหนดีอ่ะ
เออไปทางนี้ก่อนก็ได้อ่า
มันยาวอยู่นะเราต้องไปทางไหนกันแน่เนี่ย
อุ้ยมันมีสองทางให้เราเลือกอะอยากไปห้องเย็นหรือว่าอยากไปทางนี้
เฮ้ยผมชอบทางนี้อ่ะมันดูตื่นเต้น
ต้องเลเซอร์ตัด
ทางนี้ก็ได้
ตื่นเต้นอ่ะ
เออ โอเคฉันไปห้องเย็นละ ทางห้องเย็นมีเนื้อแขวนเยอะมากเลยพี่ไม้
เอานี่ไงห้องเย็นอยู่นี่พวกนายมาเร็ว
เฮ้ย
เราต้องค่อยๆสไลด์ไป วิ เอ้ามาบรรจบเจอกันเหรอเนี่ย
อ้าว
ไงเฮ้
ใช่
เอ้
ย
ย โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยแล้วนั่นอะไรเนี่ย อาหารลับที่ฉันปรุงขึ้นมาเด็กกินได้ทั้งหมู่บ้านกินได้ตลอดสามปีพวกแกจะติดใจอาหารฝีมือฉันและจะต้องตายไปพร้อมๆกับนางผอนั้นโอ้โหแต่มันดูน่ากินนะเนี้ย
เออดูน่ากินมาก
เฮ้ยนี่มันแกงส้มหรือเปล่า
อันนี้มันไม่เขียวไง
ฉันคิดว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ใส่ยาลงไปงั้นฉันลองชิมดูนะ
เป็นไงเป็นไง
อือหืออร่อยอยู่นะเนี่ยจริงๆป้าแกก็มีฝีมือนะน่ะ เฮ้ยแล้วข้างหน้านั่นมันอะไรอะ pretzel แล้วก็มีเบอร์เกอร์ด้วย ดึง
น่ากินน่ะ
ว้าว
ใช่ฉันว่าแบบนี้ดีมากเลยนะเหมือนทำให้พวกเราเนี่ยอัดเกมกันตอนกลางคืนแล้วก็หิวด้วยอะ
ใช่ ตอนนี้ฉันเริ่มหิวละ
อันนี้อ่ะ อันนี้มันเป็น pretzel ของป้าไฝใช่ไหมแล้ว
ใช
เราจะต้อ่งพูดว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
อันตีไฟ
อ๋อ
อะไรแบบนี้
นั่นมันมีแต่อันตี้แอนปะโท อุ้ยแล้วดูนี่สิ โห ป้าแกกำลังอบพิซซ่าอยู่เลยแล้วมันค่อยๆลำเลียงไปให้คนในหมู่บ้านเรากินอะ
โอ้โหพิซซ่า
พิซซ่า
โอ้ my god มันกระโดดไปได้ไหมเนี่ยอ้าว พิซซ่าหน้านี้เป็นหน้าเปปเปอโรนี โห นี่ป้าทำอาหารได้หลายแนวเหมือนกันนะเนี่ยได้ทั้งแบบว่าไทยจีนญี่ปุ่น
โอ้โหดูข้างหน้าดิโอ้โห
ข้างหน้านี้แหละ
โหดร้าย
ใครที่จะเข้ามาในห้องครัวฉันฉันจะสับมาด้วยอีโต้โอ้ย
อ้า
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
มาเร็วเพื่อน
บอกเลยว่ามันหวาดเสียวมากและทุกครั้งที่เรากระโดดลงไปมันจะมีเสียงฉับฉับฉับเหมือนกับว่าเนื้อของเราเนี่ยโดนตัดขาดเป็นชิ้นๆเลย
ชับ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 
ฉับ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 ตรงตรงตรงฉับฉับว่าไง
ดูเสียงตัดนายนี่น่ามันนะ
<laughs> นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยฮอทดอกตัดเนื้อขาด
เอ้า
เอ้ยฉันบอกแล้วฮอทดอกตัดเนื้อขาดจริง
มันคือแซนด์วิช
ไป
ๆพวกมันอยู่ไหนเนี่ยได้เวลาจับตัวมันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องกดปุ่มตัวนี้ก่อนว้า
แล้วนายหนีมาข้างบนเร็ว
ย เฮ้ยเฮ้ยแกคิดจะมาเอาสูตรลับของฉันเหรอฉันไม่ให้หรอกนะฉันเนี่ยจะให้ทุกคนกินอาหารอร่อยอร่อยของฉันแล้วก็ต้องมาจ่ายเงินซื้ออาหารของฉันตลอดไป ว้าย
ต้องวิ่งไปก่อนข้างล่าง
เหรออยู่ข้างบนก็กดปุ่มได้เหรอ
มาตรงนี้ก็ถึง
ไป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  โอ้โหเมื่อกี้ฉันเกือบโดนอ่ะป้าไฝข้าวอ่ะ
ใช
โอ้
่
ไอ้พวกเด็กนรกเอ้ยอย่าให้ฉันจับแกได้นะ
จำไม่ได้หรอก
เว้ย
นี่เราอยู่ในไหนเนี่ยห้องล้างจานเหรอ
เครื่องเปล่าเครื่องล้างจานเปล่าเพื่อน
เออเครื่องล้างจานป่ะ
เฮ้ยพี่โบระวัง
อุ้ย
เราต้องนั่งผ่านถาดอาหารยักษ์นี่ไป
เฮ้ย
ใช่แล้วฐานนี้มันลอยไปลอยมาได้เดือนนะเนี่ย
อะ
อ้อ เฮ้ยฉันกำลังฉันกำลังรออยู่โอ้พวกนายระวังด้วยนะ ถาดเนี่ยมันทำให้มันลื่นๆหน่อยอะเราต้องซูมไปไกลๆ
พวกนายตอนนี้
ประเด็นคือเราต้องยืนหลังๆไว้ด้วย
เรามากันได้ครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยเอา
เอ้า นายต้องเดินถอยหลังด้วยมันจะได้มีที่กระโดดไง
เฮ้
เออฉันลืมฉันลืม
มีดซ่อมข้างบนนั้นก็หวาดเสียวนะ
เฮ้ ใช่ เกือบตัดขนจมูกฉันไปอ่ะ ฮะ
นายอายุเท่าไหร่เนี่ยขนจมูกยาวแพรมละ
แถมขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ขนจมูกฉันตอนนี้ถักเปียได้
นี่อะไรอ่ะ
เท่จัด
โอเค เฮ้ยด้านบนตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยจานที่สะอาดเอี่ยม
ไม่รู้ฮะ
กับเอ่อตู้อบแบบกลิ่นหอมฉุยลาเวนเดอร์ โอ้นั่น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 
เอ้ยอะไรร่วงลงมาน่ะ
โอ้มันเป็นเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติด้วยเขาว่ากันว่าน้ำแข็งเนี่ยสามารถตัดเนื้อขาดได้จริงๆนะแล้วมันก็สามารถที่จะทำให้พวกเราเอ้ยตายในนี้ได้ด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยหลังจากที่ล้างจานเขาจะอบด้วยความเย็นนะทุกคนเฮ้ยเราต้องค่อยๆไปแล้ว
นายเกือบโดนอะสล็อต อุ้ย
ได้ส้มหนึ่งลูกเรียบร้อยฮะผม โอ้ยฉันเริ่มรู้สึกหนาวแปลกๆแล้วสิตอนเนี้ยนี่มันอ่างล้างจานแบบแมนนวลเลยนะเนี่ยใช่แล้ว
แล้ววันนั้นจะหยดใส่หัวด้วย
เออน้ำหยดนะ
น้ำหยดตายนะระวังนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ แล้วน้ำหยดอย่างใหญ่เลยอะ
ใช่น้ำหยดใส่หัวนี่มันรุนแรงถึงตุยเลย
โอเคโอเค ไปกันต่อนะ ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะใช้ไอ้เจ้าเครื่องระบายอากาศตัวนี้ร่อนขึ้นไปได้ว้า
ว้าวโดนปั่น
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องซูมเราต้องซูม
มีเลเซอร์ด้วย
เลเซอร์ด้วยหี
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
มันมันไม่ใช่แค่เลเซอร์มันมีลมที่เป็นอุปสรรคด้วย
วิฮี
เอ
อุ้ย ลมอีกแล้วทุกคน
วู้
มาแล้วทุกคนมา
ว้า
เย่ผ่านแล้ว
อีกไม่นานหรอกความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่น
อยากจะบอกทุกคนที่ได้ดูว่าแป้งใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงเฟลยปะโถ
โอ้ยอะไรโอ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ยเอ้า โอ้ยแรงมาก
เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ
โอ้มันที่วิ่ง
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เก็บ
เฮ้ยโอ้โห เอาตรงๆนะอันนี้อย่างโหดอ่ะเฮ้ เฮ้
ฉันเก็บกล้วยไม่ได้แล้ว
เย้ ไม่เป็นไรนายไม่ต้องกังวลหรอกฉันเก็บมาเผื่อพวกนายแล้วไปเถอะนี่เราก็จะถึงห้องทำงานของป้าแล้วนะวู้ฮู้ โอ้ยลงท่อ
อ๋อ
เออ
โอ้เราเรารอดมาได้ไงด้วยหัวไม่แตกเนี่ย
นั่นน่ะดิเฮ้ย
ฮอทดอกเบิ่มเทิม
นี่อะไรอ่ะ อุ้ย
ฮอทดอกมาเริ่มฮอทดอกดึง
ฮอทด
เขา
ฮอทดอก
อกบอแรก
ดอกบอลแหลก
ใส่บอแลกปะเนี่ยมันเด้งจัง
เออนั่นน่ะดิฉันบอกแล้วป้าแกเนี่ยใส่แต่ของอันตรายทั้งนั้นเลยให้พวกเรากินอ่ะอึ๊บจุ๊บ
ฉันเก็บส้มอยู่
ใช่ไหมอันตรายมาก
ฮึบโอเค หุย นี่มันตะหลิวทอดและตะหลิวทอดทำไมอยู่บนน้ำแกงกะหรี่แบบเนี้ย เย่
เย
เย่
้
มันหมุนด้วยกันหลิว
ใช่พวกนายต้องระวังดีๆ
อันนี้คืออะไรทำแมนบาร์คืออะไรอ่ะ
โห
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะ
ใช่มันเขียนว่า milk chocolate bar
ใช่
ฉันชอบกินเป็นช็อกโกแลต white chocolate แบบใส่นมเยอะๆอร่อย
ใช
อันนี้
่
อร่อย
อะไรมีอันตรายไหม
ถาดอะไร
เฮ้ยโอ้โหถาดอาหารอีกแล้ว
อ๋อถาดมันตก
มันพลิกได้ไหมเนี่ย
ถาดมันตกถาดมันตก
ยังไงอ่ะ อ๋ออย่ายืนนานเหรอ
เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่มันค่อยๆตกลงไปจริงด้วย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าตรงนั้นน่ะฉันเห็นห้องทำงานป้าแล้วถ้าเราผ่านคุกกี้ตรงนี้ไปก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ
คุกกี้น่ากินมาก
แล้วฉันไปไม่ได้คุกกี้ฉันตกไปแล้วอันหนึ่งเอ
คุกกี้ช็อกชิพ
ที่มันตก
๊
เฮ้ยเฮ้ยมันค่อยๆตกจริงๆไง
ด้วย
ฮ่าจุ๊บแจงช้าจังเลยนะ ฉันว่านะมื้อกลางวันพรุ่งนี้เนี่ยเราได้กินเนื้อจุ๊บแจงต้มแน่
ไม่เอาฉันไม่อร่อย
แน่นอน
ๆและนี่ก็คือโรงเก็บกระทะของป้าซึ่งกระทะของป้าเนี่ยใหญ่พอๆกับที่จะทุบบ้านฉันได้เลยนะ
เหมือนเอาไว้ทอดตัวเราอะพอดีตัวเลยเนาะ
ใหญ่จริง
ใหญ่เกิน
โอ้โห
โอเคไป แกคิดจะหนีเหรอไม่รอดหรอกเด็กๆเอ้ยรู้ความลับฉันมากเกินไปแล้ว
โอ้ป้าโยนอะไรเนี่ย
เราจะมีบาซูก้าออกมาอีกแล้ว
โอ้ยป้า
ป้าปลาลูกชิ้นเหรอ
ประเด็นคือป้าปาอาหารใส่เราอะ
โอ้ย
ยิงเข้าไปที่พุงของป้าอ้อ
ฉันไม่ได้โดนป้าปั่นนะ
ไปอย่าทำเด็กป้าไป
ฉันตก
เจอนี่หน่อยอ้าย เราต้องคอยหลบผ่านหม้อของป้าด้วยเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ยากกันนะ เจ็บไหมล่ะจ๊ะอาหารนี่คืออาหารที่พวกแกกินกันทุกวันนี่แหละอ้า เฮ้ยฉันฉัน
จัดการเลย
ฉันใกล้แล้วป้าแกฉันยิงจนป้าเนี่ยเสื้อพลูนหมดแล้วอืมน่องขาลายและจากนั้น นี่เจอนี่หน่อยเป็นไงแตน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 ไม่ ฉันได้คลิปวิดีโอแล้วก็ตัวอย่างของอาหารมาแล้วทุกคนฉันว่าเราไปส่งตำรวจกันดีกว่าปะ
ไปเซิร์ง
ปะ
ผมอยากรู้ว่าทำไมตอนเราชนะป้าเราต้องเต้นท่าเอลวิสด้วยเมื่อกี้
โชว์เลย
อ๋อเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีดนตรีในหัวใจไงล่ะแทมแทม
อ๋อ่
ใช
ไป let's go
ไป
โอ
เย้้เราจะได้ออกจากที่
ว้าย
เอาหน้าเอาโอ้
นี่แล้วว้าย
ว้าย
โหโอ้โหโอ้โหจุดพลุด้วย
เย้ และนี่ก็คือจุดจบของเกมนี้ เฮ้ยจะบอกว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะให้ป้านะครับออกไปจากโรงเรียนของเราได้และที่สำคัญนะป้าเนี่ยติดคุกหัวโตเลยล่ะ
ใช
เย
เราก็จะได้กินอา
่
้
หารที่อร่อยแบบนี้ตลอดไปโดยที่ไม่มีพิษด้วยนะ
ใช
เฮ้ย
่
เจ๋งมาก
ว่าแต่ นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นโรงงานหุ่นยนต์นะเพื่อน
อย่าบอกนะว่าป้าแกเนี่ยได้สร้างอาวุธชีวภาพเพื่อที่จะฆ่าพวกเราอย่างนั้นเหรอฉันว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปกันต่อเลยดีกว่า
เอ้ยเข้าไปแล้ว
Let's go
วู้ฮู้
ฮ่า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  ป้าไฟใหญ่บอกให้ฉันล้างแค้นพวกมันแล้วก็ได้จัดตั้งโรงงานหุ่นยนต์พิฆาตนี้มา งั้นเจอกันหน่อยแล้วกันไอ้พวกเด็กเรียนพวกเราเข้าไปในโรงงานกันดีกว่าไป
ตอนนี้ฉันแอบอยู่อ่ะมันไม่เห็นฉันแน่ๆแต่มันมองมาตลอดเลย
เอาอีวาทำไมอ้วกอ๋อ
โอ้ เฮ้ยนี่ไงก่อนที่เราจะออกมาจากโรงเรียนพวกนายแอบกินขนมกันใช่ไหมนั่นน่ะ เอาไงดีรู้สึกว่าตรงนี้จะมีหุ่นยนต์อันเก่านะ นี่น่าจะเป็นรุ่นทดลองอ่ะโหแล้วขยะอย่างเหม็นเลยที่นี่น่าจะถูกทิ้งร้างมานานแล้วอ่ะ
อุ้ยแมงสาบเต็มเลยอ่ะนายดูดิ
เฮ้ย
อุ้ยแมงสาบ
อี
พวกเราต้องทำการโรยตัวไปอย่างนั้นเหรอ และจากนั้นก็ย่องไปที่ท่อ
อ่า
เป็นท่อระบายอากาศแล้วก็ไปที่ห้อง control room อ่าแล้วจากนั้นเราก็ทำลายพวกเออหุ่นยนต์ให้หมดเลยแล้วเราก็จะได้กลายเป็นอิสระ
แล้วก็
ใช่
ไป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 
ไปรีบไปแล้วไป
พวกนาย
ฮะ
ด่านนี้เราต้องเก็บเฟือง
โอ้โหไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งฉันไม่อยากได้เอาชิปเมนต์เลยเก็บก็ได้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้นายลอยตัวลงไปแล้วเหรอฉันไปด้วยฉันไปด้วย
รอฉันด้วย วู้ฮู
ว้า
้
วโอ้ยโอ้ยหัวฉันตอนนี้หัวฉันล้านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเพราะว่ามันสีหัวฉันอ้าว
โอ้ย
โอ้ ดูข้างล่างนั่นดินั่นมันอะไรอะ
ตามหาคนแปลกหน้าที่แอบเข้ามาในโรงงานเรา
พวกนายมาทางนี้
ไม่มี
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไปเถอะไปเถอะ
มีหุ่นยนต์เต็มเลยอ่ะ
มาทางนี้
พวกนายต้องย่องเบาๆเลยนะห้ามพูดเสียงดังเด็ดขาด
แล้วพูดดังทำไม
อ่ะ ดังอยู่แล้วคนเดียวเลย
อ๋อเหรอ ไปพวกเราเข้าท่อเข้าท่อ อย่าโอ้ยอุ้ย
วู้ฮู้
เอ๊ะ
นั่นมันอะไรนั่นน่ะนี่พวกนายในท่อนี่มันปั่นคนตายด้วยเอ้า
จริงด้วยเชื่อแล้ว
ตายไหมตายไหม
อึ๊บไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ่ะ
เราต้องดูจังหวะดีๆอึ๊บจังหวะนี้แหละนายต้องตามฉันมาเจ้าแห้ง เออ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 
หุ่นอย่างเยอะเลยตรงเนี้ย
ว้าวโอ้โห
เราสามารถใช้แรงดันท่อเนี่ยขึ้นมาข้างบนได้อุ้ยนี่มันแกนกลางนี่ แกนกลางของหุ่นใช่ป่ะพี่กิต
โอ้ยกับร่วงกับร่วง
โอ
อาจจะใช่นะเป็นแหล่ง
้
น่าจะเป็นเออแหล่ง
พลังงานงี้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันเหมือน
พลังงานหุ่นยนต์
เหมือนเป็นโรงงานอ่ะ
นั่นนั่นตรงนั้น มีหุ่นยนต์กาดรอเพียบเลย
อ้าย
เราต้องระวังไม่ให้ใครมาเปิดโปงที่นี่ เพราะว่าเราจะครองโลกอู้หู
วิ โอ้ยพวกนายอย่าเข้าตรงนี้เด้อโอ้โห
เออเขาไปเอาเฟือง
มีเฟืองมีเฟือง
เฮ้ยฉันอยากได้เฟืองอะเฟืองสีทองเออชุบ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 
เฮ้ยโอ้โห แล้วถ้าฉันตายอ่ะ
อ่า
นายไม่ตายหรอกจุ๊บแจงรีบมา เฮ้ยเกือบตก ไอ้ไอ้เอ้า
เดี๋ยว
ลาก่อนสล็อต
เรามารอแล้วเรามารอแล้ว
สล็อตนายต้องเดินดีๆต้องโดดด้วย
โอเค
โอ้เกือบเผา
เฮ้ยเราตรงนี้เราไปยังไงอ่ะ
อันนี้เราเดินไปไปมีดโกน
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยมันบาดรองเท้าฉันตอนนี้รองเท้าฉันแหว่งแล้วเนี่ยเฮ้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 ยข้างหน้าข้างหน้า
ว้าย
เอ๊ะกำจัดกำจัดกำจัดมนุษย์ที่น่าสงสารกำจัด
โอ้ยรู้สึกว่ามันจะเฝ้าเฟืองนะตรงนั้นอะ ชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายอย่าดีเบียดฉันดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ฉันเห็นอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยมันมีแสงประกายวิบวับด้วยอ่ะ
อ้า โอเคโอเค
เนี่ย
วับอะไรอ่ะ
จริงเหรอวิบวับแบบนี้แสดงว่าอาจจะขึ้นรถไฟได้ปะ
อ๋อเราต้องการเออเขาเรียกว่าระบบไฟครับผมเพื่อให้รถไฟทำงาน
โอ้
อ๋
นี่ไงนี่ไงนี่
นี่ไง
อ
ไง
ต้องเอาอะไรมาใส่เนี่ย
แบตเตอรี่สองก้อนแบตเตอรี่สองก้อน
อืมเราต้องชาร์จแบตเตอรี่เหรอถ้าอย่างนั้นโอ้มันมีอีกทางนึงนี่ตรงนู้นนะทุกคนอ้า
ไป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 เอาแบตเตอรี่ไปเอาแบตเตอรี่
แบตเตอรี่มีคนจะไปขโมยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เอ้ยจะไม่ได้ขโมยฉันแค่ขอยืมมาใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาให้ ฉันจะคืนให้ เฮ้ยนี่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่มากเลยอะ เอากี่ก้อนดีอะทุกคน
คนละก้อนคนละก้อน
พี่กิตใส่เลย ฮึบโอเค และเมื่อแบตเตอรี่พลังงานทั้งหมดมันเชื่อมต่อกันตอนนี้เราสามารถขึ้นรถไฟได้แล้วสาม สอง หนึ่งไป
ไม่
ไป
วู้ฮู้
รอดแล้วเหรอ
น่าจะรอดแล้วล่ะ เอ๊ะ
เฮ้ยอ๋อนี่ห้อง control
ห้อง control room
ต้องทำยังไงอ่ะ
เอาไงดีอะ เราต้องกดปุ่มเหรอ และเมื่อพวกเราได้กดปุ่มแปลกๆไปดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ปุ่มอะไรแต่คือปุ่มสำหรับการจับกุมโอ๊ย
เฮ้ย
ว้า
โอ้ตายแล้ว
ย
โถ่
เอา
ไม่
ย
ไม่นะ
แล้วพี่กิตถือแบตเตอรี่มาอีก
แบตเตอรี่ติดมือผมทำไงดี
เดี๋ยว
น่าเกลียดล่ะ เอาไงดีอะตอนนี้เราต้องตอบคำถามด้วยทุกคน ถ้าเราตอบคำถามแล้วเราจะรอดเอามาเราตอบคำถามพร้อมกันดีกว่า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่สิบสอง
โอ้โหสามสิบสามสิบ
สอง
You making me angry แกทำให้ฉันโกรธ ท้องฟ้าสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า
บลู
แก แกตอบถูกได้ยังไง
กาแล็กซี่ที่เราอยู่คืออันไหน
เออ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ มิลกี้เวย์นะ
มิลกี้เวย์
มิลกี้เวย์มิลกี้เวย์
ที่เว
มิลกี้เวย์
Oh my god พวกแกตอบได้ยังไง แล้วหุ่นยนต์กินอะไร น้ำมัน
ออย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันโกรธมาก มันระเบิดไปแล้วครับ
เฮ้ย
มันระเบิดไปแล้วอ้าวหุ่นสองตัวกำลังไล่ตามเราว้าย
ว้าย ว้าย ไปไปวิ่ง
จับกุมมันมันทำหัวหน้าเราตาย
อ้าวไม่
เอ้ยโอ้มันตามมาแบบตามมาอย่างต่อเนื่องเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว้าย
เออ
โหขอบคุณมากเลยนะนาย ฉันปิดประตูให้พวกนายเองละขอบคุณฉันซะ แล้วก็อย่าลืมซื้อขนมมาฝากด้วย
ขอบคุณมากนะ
ยังไงต่อดีล่ะตอนนี้
เฮ้ยพวกนายดูดูบนจอดิมันมีหน้าพวกเราด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
จริง บนจอเนี่ยมันมีป้ายบอกว่าให้จับกุมพวกเราอะโอ้ยเราได้ทำการล็อกดาวน์ที่นี่ไว้แล้ว
ว้าย
<laughs> รู้สึกว่าเออเขาจะปิดประตูทางออกทุกที่แล้วนะเพื่อน
ใช่
มันก็ต้องออกทางนี้ทางเดียวดิที่ช้ำโอ
ทาง
เราไม่น่า
ไป
นี้ทางนี้ทางนี้
รอดนะ
ไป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 
มาทางนี้ครับ
มีทางนี้มีทางนี้
โหแค่พวกเราเนี่ยเข้ามาเล่นในโรงงานหุ่นยนต์แป๊บเดียวทำไมต้องขังพวกเราด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลย
ใช
นั่นดี่
เนี่ยแล้วดูแล้วดูความโหดเหี้ยมว่า มีคนตายไปแล้วหนึ่งอ้ายฉันกลัวฉันกลัว
แสดงว่าหุ่นยนต์มันคิดจะครองโลกสินะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ
อุ้ยฉันเกือบไปแล้วสล็อต
อุ้ยฉันด้วยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาละเราผ่านมาได้แล้วข้างหน้าตรงนั้นดูเหมือนว่าจะมีปืนใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ
เฮ้ยมันดึง
เราต้องเข้าปืนใหญ่เหรอเราจะตายไหมเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปอ่ะเราก็อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเออละครสัตว์ก็ได้นะที่เขายิงปุ้งออกไปแล้วเราจะลอยอ่ะ รู้สึกว่าพวกเขาจะทำการล็อกดาวน์ปุ่ม control เออเกี่ยวกับพวกประตูทั้งหมดเลยแล้วที่นี่มันก็ไม่สามารถควบคุมได้เราต้องหาทางอื่นไป
เฮ้ยเพื่อนนี่เข้าเข้าปืนใหญ่
มาทางนี้
ฮะ
โอ้ย
ว้าย
ว้ายโอ้โ
โอ้
อ๋อก็ว่าไปตรง
ห
โอ้
นี้มีเป้าอะไร
อ๋อเราทำการกดปุ่มเพื่อให้ประตูตรงนี้มันเปิดนี่
โอเคเอ้ยเอ้ยแต่มันมีหุ่นยนต์คอยสำรวจอยู่นะนั่นน่ะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย
เราขึ้นลงบันไดด้วย
ขึ้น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 ฉันว่าขึ้นข้างบนน่าจะปลอดภัยกว่าพี่ไม้โอ้โหเกือบไปแล้ว
นายจะไปทางไหนอ่ะ
ไม่
เชียว
ระหว่าง
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ฉันรอด
ผม ผมจะ
อะไร
กลับกลับไปเอาเฟือง
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เอาแล้วเฟืองเฟือง
มาแล้ว
ไปทางไหนดีแป้งมันมีสองทางอ่ะ
เออมันมีทางเลือกคุณจะไปทางไหน
มันมีลิฟต์กับบันได
อันนี้เป็นทางบันไดใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งเป็นลิฟต์เราเราขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดดีอะฉันว่าขึ้นลิฟต์ดีกว่านะสบาย
ปะปะปะ
ไปไปขึ้นลิฟต์ดีกว่า โห แล้วลิฟต์จะพาพวกเราไปไหนอุ้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
นี่น่าจะเป็นแกนกลางของโรงงานนะดูดิมีเฟืองพลังงานเต็มเลย
มาดูถ้าเราขึ้นบันไดนี่เราต้องยังไงนี่
โอ้โห
ดูดิ
โห
ขึ้นไปได้ยี่สิบชั้น
โอ้โห
โอ้นายเห็นเราไหมอยู่ล่างสุดเห็นไหม
เห็นเห็นพี่กิจอยู่ข้างล่างสุดเห็นป่ะ
โอ้
โคตรโคตรไกล
ผม
พี่กิจขึ้นบันไดมาสิไม่เยอะหรอกแค่ยี่สิบชั้นเอง
ไม่ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
ใครอยากออกกำลังกายเชิญ
เฮ้ยเราใช้แท่นเด้งดึงตรงนี้ขึ้นไปด้านบนได้นะเพื่อนๆว้าว
ไปดิปะ
ไหน
ว้าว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 
ตึงตึง
ดุงดุง
ตึงๆ <laughs> และถ้าเกิดว่าปีนฝาท่อตรงนี้ล่ะมันอาจจะขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าแล้วก็เรียกคนมารับได้นะ แล้วเราจะเรียกใครล่ะอ้าว
เฮ้ยฝาท่อมันมันหุบมันหุบ
มันกำลังหดแล้
อ้า
โอ้ยมันโหดได้
วมา
คุณนายระวังนะมันโหดได้อะ
โอ้สิ
ไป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 
เราต้องไปให้ไวที่สุดเพื่อนเราต้องไปให้ไวที่สุด
วิ่ง
ฉันพยายามอยู่โอ้ยฝาท่อ
วิ่ง
อ่า
มันโหดอะ
วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังเราต้องวิ่งถอยหลังเป็น step
ไปตืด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 จำตืดตืด
พวกนายระวังนะโดนเข้าไปนี่ผมบางเลยนะ
ตืดจำ
ปล่อยไหลปล่อยไหล
เวลาเราโดนอ่ะเราจะหัวโล้นนะทุกคน
อ๋อฉันรู้
โอ้ย
เอาละรอรอจังหวะจังหวะมาเอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะอีกทีเดียวทีสุดท้ายเย
เอออีกไกล้ไหมเนี่ย
ไม่ไกลหรอกพี่โม่ประมาณสามกิโลกว่า
โอเค
ระวังอย่าโดนไฟฟ้าช็อตเอาล่ะ
ไงฉันรู้สึกเวียนหัว
ฉันด้วยเฮ้ยฉันเจอทางแล้วเอ้ย
เออฉันโดนฉันโดนกวาดไปด้วย
เออ เวียนหัวเกิน
และนั่นมันรางอะไรอะ เหมือนเป็นรางลำเลียงเลยนะ
รางรถไฟ
อ๋อ มันมีรถรถไฟผ่านอยู่เลยพี่ไม้
เอ้า
อุ้ย
อันใดอ้วกอีกแล้ว อ้วกคนเดียวไม่ได้ต้องอ้วกเป็นปาร์ตี้
เออ จริง
เออ
รถไฟมันผ่านตรงนี้อ่ะเราต้องหลบก่อนระวังอย่าให้รถไฟชนเรา
เฮ้ย
โอเค โอ้ตรงนั้นมีปุ่มเปิดประตู เร็วมาเร็ว
เร็ว
ไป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 
มาเร็วมาเร็ว นี่แหละ เราจะทำการใส่ระบบไป ให้มันระเบิดให้เครื่องมันขัดข้อง เฮ้ย
ใช่
เอาล่ะ
ระเบิดระเบิดตอนนี้ทำการอพยพ
ว้าย
เฮ้ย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 
ออกจากที่นี่ทำการระเบิดระเบิดเฮ้ยรถไฟ ดูดิไหม้หมดเลย เฮ้ย อะไร โอ้โห ดูจากข้างหลังแล้วฉันรู้สึกว่าแผ่นดินมันถล่มทลาย
พวกนายวิ่งเร็ว
อ๋อ
เออฉันวิ่งแล้วฉันวิ่งแล้ว
วิ่ง
ไประวังนะ
ฉันวิ่งอยู่ โอ้ยโอ้ยไฟ
อุ้ยเอ้า
ต้องไปทางไหนอะ
ไฟไฟอย่ามาเล่นกับไฟ
อุ้ยตลอดจะไม่ดี
วู้ เฮ้ย
เอา
โหมันยาวมากเลยทุกคนเราต้องเออโอ้โหมันมีมันมีช็อตหนึ่งแต่ฉันไม่บอกนะ
ฉันฉันโดนเหมือนนายเลยหลังนายเลยเมื่อกี้
<laughs> ฉันไม่บอกหรอกมันมีมันมีช็อตนั้นอะ ระวังนะทุกคนอาจจะโดนจุดนั้นจุดเดียวกัน
ไอ้ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่จุดนั้นแหละจุดปีนเนินอะ
ตรงนั้นแหละ
ไอ้ฉันรอดแล้วเอ้า
เฮ้ยฉันรอดแล้วเหมือนกัน
เอาหุ่นยนต์มา
รอดได้
พวกแกระเบิดโรงงานของเรา งั้นพวกแกต้องตาย ยิงที่หัวใจเท่านั้นทุกคนโอ้ย
หัวใจเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยมันทำการระเบิดด้วยอะ เฮ้ยไม่ต้องยิงที่หัวใจก็ได้ยิงที่ขายิงที่ล้อให้มันล้อมันแตกก่อน
ระวังมันยิงเลเซอร์นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันจะจับพวกแกแล้วมาบดเป็นชิ้นๆ โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห ยิงไปที่หัวใจนี่แน่นี่แน่คนใจร้ายหุ่นยนต์ใจดำคนหลายใจโอ้โหเกือบเกือบเกือบโดนระเบิดก็โดนระเบิด นี่อีกนิดเดียวไม่นะไม่นะฉันรู้สึกร้อนเผาๆจากด้านในอ้า โถ่เอ้ยทำไมฉันถึงคลองโลกไม่ได้ อย่า
เต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้ว
อย่า เต้นอีกแล้วเอออย่าอย่าพวกเราชนะแล้วเอ้า
เย้
เย้ ในที่สุดพวกเราก็สามารถออกมาจากโรงงานนรกและยับยั้งการครองโลกนะคะผมจากหุ่นยนต์นรกแล้วก็ คุณป้าไฝนั่นเอง
ใช
เย้
่
เย้ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮ่าฮ่า กำจัดยิงนกหนึ่งตัวได้กระสุนสองนัด
ยิงหนึ่งนัดได้นกสองตัว
อ๋อโอเคครับผม
ไหนวะนี่ มันมันใกล้ไหม
เราเจอกองกระดูกอะไรไม่รู้
ที่ไหน
นายเข้ามาในส่วนลึก
ว้ายมันเจอกองอาหารของเราแล้วพวกเรา ไม่จุ๊บแจงมาเลยจุ๊บแจงอยู่
โอ้
ช่วยด้วยเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย